ศาสตราวุธที่มีการตีขึ้นจากโลหะยอดวิหารนี้ เคยปรากฏอยู่ในวรรณกรรมต่างๆ เช่นการสร้างดาบฟ้าฟื้นของขุนแผน แล้วก็ตำราการทำมีดหมอ หรือมีดแสดงยศถาบรรดาศักดิ์ แต่จะไม่นำมาใช้งานจริงค่ะ ส่วนดาบที่พี่ช่างกำลังตีอยู่ขณะนี้ ให้ชื่อว่าชยุตรา ชยะหมายถึงชัยชนะ อุตราหมายถึงเหนือ เมื่อรวมกันจึงให้ความหมายว่า เหนือชัยชนะทั้งปวง ถลุงหินสินแร่แปรเป็นเหล็ก ด้วยมือเล็กของมนุษย์อุตส่าห์สร้าง ถ่านไฟร้อนค้อนทับราวจับวาง ขัดใบบางขูดใสให้งามตา เป็นมีดคมสมใจในมือช่าง ซึ่งซุ่มสร้างด้วยอำนาจปรารถนา คมมีดจงคมจัดดังศรัทธา เหล็กที่กล้าจงแข็งขลังดังใจคน